ในเรื่องของเวกเตอร์นะครับ เราสามารถเขียนเวกเตอร์นะครับ โดยที่แจกแจงออกมาเป็นรูปของเวกเตอร์อื่นๆ บวกกันก็ได้นะครับ อย่างเช่นนะครับ เรามีเวกเตอร์หนึ่งนะฮะให้เป็นเวกเตอร์นี้แล้วกันนะครับ เป็นเวกเตอร์ที่มีชื่อว่าเวกเตอร์ a นะครับ โอเค ลักษณะนี้นะครับ แล้วเวกเตอร์เนี้ยมันจะอยู่ในแกนนะครับ ซึ่งจะเป็นแกน x y z 3 มิตินะครับเราจะวาดแกนนะครับ ให้เป็นสีอื่นนะครับปุ๊บ แกนนี้เป็นแกน x ครับ นี่เป็นแกน y นะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นแกน z นะครับปุ๊บ ดิ่งลงมา โอเค x นะครับ y แล้วก็นี่ z นะครับ คราวนี้ครับเราลองมาพลอตดูนะครับว่าเจ้าตัวแกนนะครับ พวกนี้มันจะทำให้เกิดเวกเตอร์ขึ้นมานะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ เริ่มเห็นไหมครับว่ามันจะเป็น3มิติออกมานะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ และคราวนี้ครับ จะแนะนำนะครับ มีตัวเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ว่าตัวนี้เขาเรียกว่าเป็น unit vector นะครับ หรือว่าเวกเตอร์1หน่วย ก็คือมันมีขนาด1หน่วยนะครับ มันมีหน้าที่ในการที่จะเป็นตัวเปรียบเทียบนะครับว่า เจ้าตัวเวกเตอร์ที่อยู่ในองค์ประกอบแกน x แกน y และแกน z ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นกี่เท่าของวงกลม1หน่วย ถ้าว่าหลายเท่าของวงกลม1หน่วยก็คือมันจะยาวนั่นเองนะครับ แล้ววงกลม1หน่วยในแกน x ก็คือเขียนอย่างนี้นะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์แบบนี้ครับ x ใส่หมวกนะครับ หรือว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษเรียกว่า roof นะครับ x roof อย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็ unit vector นะครับ ในแกน y ตัวนี้ก็เป็นในแกน z นะครับ ก็จะแตกมาแบบนี้นะครับ และคราวนี้ครับเราก็มาดูนะครับว่าเจ้าตัวขนาดนะครับที่อยู่ในองค์ประกอบในแนวแกน x นะครับ มันก็คือมาถึงจุดนี้นะครับ มันก็จะยาวเป็น ax นะครับ ถ้าเป็นแกน y ครับ มันก็จะยาวเป็น ay เท่านี้นะครับ ส่วนแนวแกน z นะครับ ก็คือเป็น az ตัวนี้นะครับก็ทำให้เกิด เวกเตอร์นะครับขึ้นมา เป็นองค์ประกอบในแกน x แกน y แล้วก็แกน z นะครับ โอเค นี่ก็คือเป็นเวกเตอร์นะครับในแกน x นะครับ ต่อมาครับนี่ก็เป็นเวกเตอร์ในแกน y นะครับ และตัวนี้ก็เป็น แน่นอนครับเวกเตอร์ในแกน z ครับ เห็นไหมครับก็จะได้เวกเตอร์ออกมา3เวกเตอร์นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาดูกันครับว่า สมการนะครับที่ เราจะได้นะครับจาก เจ้าตัวนี้นะครับก็คือ จาก เวกเตอร์ A นะครับเราก็แจกแจงออกมานะครับ ให้กลายมาเป็น เวกเตอร์3เวกเตอร์บวกกันนะครับ อย่างนี้ครับก็คือ เวกเตอร์ A นะครับจะเท่ากับ องค์ประกอบนะครับในแนวแกน x นะครับก็คือ ขนาด ax นะครับ คูณกับ เวกเตอร์1หน่วยนะครับบวกด้วย ay นะครับ แล้วก็คูณกับ y นะครับก็คือเวกเตอร์1หน่วยในแกน y นะครับบวกกับ z นะครับก็คือ az นะครับ เวกเตอร์1หน่วยในแกน z นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ออกมาแจกแจงออกมาได้เป็น3แบบนะครับหรือจะพูดอย่างหนึ่งก็ได้ว่านะครับเวกเตอร์3เวกเตอร์นะครับรวมกันก็จะได้เวกเตอร์ ลัพธ์ของเราก็คือเวกเตอร์ A นะครับเริ่มต้นตรงนี้นี่เองนะครับ และคราวนี้มาดูต่อนะครับ ขนาดของมันนะครับถ้าใช้ทฤษฎีของสามเหลี่ยมพีทาโกรัสนะครับ ก็จะได้ ax กำลังสองบวก ay กำลังสองบวกด้วย a z กำลังสองอย่างนี้นะครับก็คือเอาขนาดมายกกำลังสองแล้วก็บวกกันนะครับก็จะได้ขนาดของเวกเตอร์ลัพธ์ออกมานะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตัวนี้เป็นนะครับเวกเตอร์ a เนี่ยนะครับ จะมี ค่าเท่ากับ 3x นะครับ ลบ 5y นะครับ บวก 6z นะครับ ก็มาแทนค่าเข้ามานะครับ ขนาดของมันนะครับ ก็จะได้ว่านะครับ จะเท่ากับอะไรครับ3กำลังสองบวกกับ นะครับลบ5ยกกำลังสองนะครับบวกกับ6ยกกำลังสองครับ เพราะฉะนั้นนะครับคิดเลขออกมาแล้วจะได้ square root 70ครับนี่คือคำตอบนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับทบทวนกันนิดหนึ่งนะครับว่า จุดประสงค์ของเวกเตอร์1หน่วยนะครับ ก็คือเป็นตัวเปรียบเทียบนะครับว่าเวกเตอร์1หน่วยก็คือมีขนาดเท่ากับ1นะครับ แล้วเจ้าเวกเตอร์นะครับในองค์ประกอบในแกน x แกน y แกน z นะครับ จะเป็นกี่เท่าของเวกเตอร์1หน่วยก็ว่ากันไปนะครับ แล้วองค์ประกอบในแกน x แกน y แกน z นะครับ ก็รวมกันก็จะได้เวกเตอร์นะครับ ตัวนี้ออกมานะครับ ก็คือเวกเตอร์ใด ๆ ออกมาได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ